เข้ามาพร้อมทั้งสองตัวนะครับคู่ที่สองนะครับระหว่างแดงงามพิณทองหรือว่าไอ้ถุงนะครับ ขวัญใจ DTKO นครฟาร์มแม่ละมาดนะครับพบกับไฟดำนะครับ โคดำแม่โกนเกน จากค่ายโคสลีแดงฟาร์มแม่สอดนะครับแม่ละมาดพบกับแม่สอดครับคู่นี้ ชิงกัน100,000ครับชิงกัน100,000คู่นี้ แม่ละมาดปะแม่สอดนะครับคู่นี้ แดงเป็นแดงดำเป็นดำชัดเจนครับคู่นี้ กรรมการทองไปงัวครับกรรมการทองไปงัว อ้าวหัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับต่อหัวต่อเขาได้เสีย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ดำนี่ตื่นๆครับไอ้ดำนี่ตื่นๆครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดำมาได้ดำมาได้ ดำมาได้ดำมาได้ แดงนี่เขาแบะแบะนะ แบะแบะกว้างๆทั้งคู่นะครับ เฮ้ยดำเดินออกเดินดำเดินออก ยังมาได้ไม่เดียวนะครับวัวยังอยู่สองไม้นะครับยังอยู่สองไม้ วัวยังอยู่สองไม้นะครับสองไม้ เอาเหนือห้องกลางห้องนะครับ เหนือห้องกลางห้องพะเลิดพะเลิดไว้นะครับ ปีเลี้ยงตัวดำเข้าไปเกียรติครับตัวดำเข้าไปเกียรติ ดูตื่นๆสนามจะได้พวกตัวดำ ดูเป็นเกมกีฬานะครับ เป็นเกมกีฬาเป็นการส่งเสริมนะครับส่งเสริมกีฬาวัวชน เลี้ยงวัวกันเลยได้ครับทุกวันนี้ ซื้อมาตัว 3-4 หมื่น ชนะ 2-3 หัวกับ ขายได้ตัวเป็นแสนเป็นล้านก็มีนะครับ สนามแห่งนี้ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถ ชนวัวได้ แล้วก็มี สมาคมวัวชนแห่งประเทศไทยนะครับรับรองนะครับ ตัวแดงนี่เขา
ดูวิธีการเปรียบ
แบะกว่าแบะและยาวกว่านะครับ
วัวศึกษาไปเรื่อย
ตัวดำนี่
จะทำได้
สั้นและแคบกว่านะครับ เวียนเวียนเวียนกันอยู่ครับ สมาชิกคนไหนนะครับที่สนใจ ทางด้านของอุปกรณ์วัวชนนะครับอุปกรณ์วัวชนสามารถทักมาหา โกอันโดยตรงเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะทักไปในเพจหรือว่าไลน์แอดนะครับ ในไลน์ก็ได้ อุปกรณ์วัวชนทุกชนิดนะครับ รองเท้างัวเวลาใส่ งัวเดินนะครับเดินถนน งัวจะได้บาดเจ็บตีนเจ็บเท้านะครับ หรือว่าจะเป็นสร้อยงัวนะครับ ของเครื่องประดับวัวสร้อยงัว กำไลคอเท้านะครับ วิน ต่อครับ แดงเกียร์ไป แดงเกียร์ในดำยุดนะครับ โอ้ไปจ้อย แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว
เชียร์ฝ่ายดำ
แดงได้ไม่เดียวครับ โดนไปยอดแล้วมันเสียวนะครับเสียว ต่อครับแดงเกียร์ไป แดงคมไปแดงคมไป ตั้งสติได้ก่อนตัวดำโอ้ไปแล้ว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 แดงชนะเลยครับแดงชนะเลย3 นาทีครับ3 นาที แดงทำแล้วครับคู่ที่2 แดงทำแล้ว
เป็นบอว่า แดงงามพิณทอง ไอ้ถุง